สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 26 เมษายน ปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับจีนเช้าตัวเด่นก็คือ 9 กับ 2 0 กับ 3 90 92 93 95 97 20 21 23 26 29 926 597 033 923 เนาะ จับคู่ก็ 9229 0330 9009 2332 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ใครจะลุ้น VIP ก็จับคู่ลุ้นนะ ต่อไปจีนบ่าย 5 กับ 8 7 กับ 0 50 51 52 56 58 59 80 81 82 85 87 89 นะคะ 870 580 704 958 เนาะ จับคู่ก็ 58 85 70 07 80 08 57 75 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ บ่ายลุ้นเช้า เช้าลุ้นบ่ายเด้อ ใครจะลุ้น VIP ก็จับคู่ลุ้นเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ ทุกตัวเริ่มต้นที่ 0 เด้อ 50 70 80 00 90 20 30 เนาะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ